ต้องเรียกชื่อเต็มครับ
เออต้องเรียกชื่อเต็ม
ชัยลาวา
ชัยลาวาฮะ
อ่าอย่างนี้จะเชื่องครับพระชัยลาวา
แหม
ต้องฮ้องชื่อมันไอ้บุญปัน
โอ้ย
เนี่ย
มันชื่อชัย
เออ
มันจะมาชื่อบุญ
ชื่อบุญปัน
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ ปีเตอร์เสมและไมเคิลชัยวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูทุ่งหญ้าอันเขียวขจี บน อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่บ้านผมครับเรามาดูนี่เลยฮะ ดอกไม้ ช่างสวยสดงดงามซะเหลือเกิน มีใครจะรู้บ้างไหมครับว่านี่คือดอกอะไรมันช่างมีกลิ่นหอมมากเหลือเกินอ่ะดม
อันเนี้ยดอกไม้จริง เนี่ยนะ ดอกไม้จริง
ครับผมและนี่ก็คือดอกของต้นยางนา ซึ่งหนึ่งปีเขาจะผลิตดอกและผล ผลของมัน ลูกขนาดนี้ ไม่มีใครเคยเห็นหรอกครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นเลยลูกมันนะฮะ
มันมีลูกได้อย่างไร
เดี๋ยวเราจะมาดูการร่วงโรยของดอกต้นยางนากันนี่แค่สาธิตนะฮะ ลุกขึ้นลุงลุกขึ้นไมเคิล รู้ฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสวยสดงดงามหรือเปล่าฮะดู ส่วนด้านหน้าของผมนี่ก็คือฝูงควายของอำเภอสารภีนี่แหละฮะ ส่วน คนเลี้ยงนะฮะนี่คือบุญปัน นี่ก็ เป็นคนรักสัตว์ครับ นี่ก็เป็นฝูงควายของอำเภอสารภีไม่รวมตัวขาวนะฮะตัวขาวไม่ใช่ฮะคนเลี้ยงฮะ เฉพาะเชือกนะฮะ
ครับ
เชือกลากจูง นี่เราดัดแปลงมาจากเหล็กชั้นดีนะฮะ อ่ะลุงชายมาจับดู ไมเคิลชัยมาขยับมา ฮะ เอาให้ตรง เขาฮะนี่ดู ดูฮะเชื่องครับ
นี่เชื่องครับผม
เชื่องฮะเชื่องฮะ ดูฮะความพิเศษของทุ่งหญ้านะฮะมีสัตว์ให้เรานานาชนิดครับเดี๋ยวเราไปดูมดกันนะฮะป่ะซอบหอมดกันมาซอบหอมดถ้าป่ามดบอกกัน อืมซอบหอมด ไม่ว่าจะเป็นฝูงตั๊กแตนปลาปิก้านะฮะ หรือว่างู มีเยอะแยะมากมายฮะดูโดยรอบเลยครับว่า ท้องทุ่งที่เขียวขจี มีฝูงสัตว์นานาชนิดฮะดูฮะดู นี่ฮะดูฮะสังเกตดูครับ นี่ฮะ อะไรครับตดเหรอ
บินไปแล้วครับ
อ๋อบินไปแล้วนะฮะ โอ้เยอะแยะมากมายครับ ส่วนดอกหญ้านี้นะฮะ นี่คือดอกหญ้าแคลิฟอร์เนียนะฮะซึ่งขยายพันธุ์นะฮะมีอีกาหรือว่านกนะฮะบินมาจากแอฟริกานำมาเพาะชำให้เรานะฮะ
แค่อย่างแอฟริกาห้าอย่าง
นกนกจากแอฟริกา
เออ
หนีหนาวนะฮะบินผ่านมาแล้วพกเมล็ดนะฮะเอามาร่วงโรยตรงนี้ฮะปลูกโรยตรงนี้ฮะ
เออ แอฟริกาห้าอย่าง มันมาล่วงโรยแถวประเทศไทย
ผมมาหมดอะ
เออมันไปมาได้มันไปมาได้ไหน
นกมันหนีหนาวแม่ ก็บ้านเรามันหนาว
ส่วน แม่ถูกต้อง ส่วนควายตัวนั้นนะฮะ ดูฮะ สีจะไม่เหมือนตัวอื่นนะครับดูควายตัวนี้ฮะ สีสันจะไม่เหมือนควายตัวอื่นๆนะฮะ แล้วเขาก็ยังมีชื่อว่าชัยนะฮะหรือว่าไอ้ชัยชัยมา
ใช่ลูก
ชัยลูกมา
โอ้เชื่องด้วย
เชื่องด้วยนะฮะ ดูฮะ โอ้
ต้องเรียกชื่อเต็มครับ
ต้องเรียกชื่อเต็มเพราะ
ชัยลาวา
ชัยละวาฮะ
อ่าอย่างนี้จะเชื่องครับพระชัยลาวา
อ่า
ต้องห้องชื่อมันไอ้บุญปัน เนี่ย
มันชื่อชัย
เออ
มันจะมาชื่อบุญ
ชื่อบุญปัน
โอ้ชัยมาเพ่